เพราะแล้วการที่เราจะทำความดีสักครั้งแล้วมีคนมองเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเราอย่าไปคิดลบ เราก็แค่ปล่อยผ่านไป แต่ผมก็จะทำอย่างนี้อยู่เสมอ ผมไม่เคย เวลาลูกผมลูกมาหาผมนะผมไม่เคยที่จะไม่พูดถึงแม่หรือถึงป้าถึงอะไรเงี้ย ผมพูดส่วนเขาจะพูดพวกเรื่องของเขาอันนั้นเป็นสิทธิของเขา คือความความเจริญทางปัญญามันอยู่ที่ตัวเราเอง เขาเรานี่มีหน้าที่แค่พูดอ่านละ คือเรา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 แยกออกระหว่างเนาะต้องแยกออกระหว่างว่า สิ่งที่มีปัญหาการขึ้นลงขึ้นศาลก็ขึ้นไป แต่สิ่งที่เราจะปลูกฝังให้ลูก เราต้องเชียร์เสมอว่า เออเธอแม่เธอเลิศนะ ป้าเธอเลิศนะลุงเธอเลิศนะ เราต้องปลูกฝังตรงนี้เพราะว่ามันเป็นความจริงเขาอยู่กับลูกเรา ลูกเราอยู่กับเขาเขาเลี้ยงลูกให้เฮาแต่เราเอาเงินจ่าย <laughs> แต่เราเสียเสียอยู่วงเล็บสินะ นี่คืออย่าไปอย่าไปด่า มาอะไรเพื่อน แล้วไม่ต้องไปด่าอะไร เพื่อนเลย ไม่มีเรื่องอะไรต้องด่ากันแล้ววันนี้อยู่ใครอยู่มัน ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องไปนั่งด่ากัน แล้วนะแม่ ต่างคนต่างไปไกลมากแล้วพอสินะ แต่ถ้าประเด็นลูกก่อนก็อีกเรื่องหนึ่ง นายตาเห็นหมดนะ นายตาเห็นพ่อหมดมาหาพ่อล่าสุด นายตาเห็นทุกคลิปของพ่อ รู้เรื่องของพ่ออันนี้พ่อไปไหนนั่นอย่างนี้รู้หมดนางเห็นเปิดเด้ นางเห็นหมดเลยนะ นางโตแล้วนางเข้าใจแล้ว แต่สิ่งที่นางไม่เข้าใจมันก็มีบางอย่างเราต้องสอนเขาเราต้องเราต้องบอกเขา สังเกตว่านาริตะมาพ่อจะยิ้มจะแย้มจะ happy จะเป็นตัวเองมากนาริตะอยู่กับพ่อเป็นตัวเองมากเพราะข่อยเลี้ยงมันน่าแต่น้อยมันก็เข้าใจว่า คือเด็กมาอยู่กับใครมันปลอดภัยมันจะ บ้าขึ้นนะนาริตะทำตัวเป็นบ้าเป็นบอไร้สาระขึ้นสนุกสนานเพราะนาริตะไว้ใจพ่อว่าพ่ออยู่กับพ่อแล้วพ่อปลอดภัย คือพ่อเขาจริง ๆ คือคนที่เขาเลี้ยงมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมา ไปดูอันนี้สังเกตเอาเองนะอยากให้โทรสังเกตว่า คืออยู่กับแม่ก็เลิศอยู่กับพ่อแต่อยู่กับพ่อมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเด็กมันจะเป็นอย่างนี้ อยู่กับแม่เป็นแบบหนึ่งอยู่กับพ่อแบบหนึ่งแต่เขาก็รักทั้งสองนั่นแหละ แต่ มุมมองของอยู่กับเพื่อนฟินแลนด์เนี่ย อันนี้ให้ เอฟ ซี ดูเองว่าเขาจะปล่อยตัวเองมากเลย เขาจะหัวเราะสุดเสียงที่เขามี เขาจะพูดเต็มปาก เขาจะพูดคำว่าตดคำว่าขี้คำว่าอะไร เขาจะพูดออกมาเลย พ่อชอบกินตด พ่อชอบอะไรคือเขาจะพูดแบบตลกของเขาอ่ะพ่อพ่อเป็นคนแบบนี้ พ่อพาพูดไปทั่ว นายตาอย่าตดเมนเดอร์นี่สินะ จะเอาเอาอันเอาขี้ใต้ป้ายปากได้สิกับเบาหยอกกับลูกจังสิมาโดยตลอด เขาจะเป็นตัวเขามาก หัวเราะสุดปอดสุดท้องสุดชีวิตเขาเลยไหม หัวเราะสุดสุดมีสุดเกิดเขาเอิญภาษาอีสานนะเด็กมันรู้สึก safe มันรู้สึก ไม่กังวลต่อสิ่งรอบข้าง หน้าตามันจะปลดปล่อย ลูกมันโตแล้ว